กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คูณ 1 นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ใครที่ติดตามช่องผมนะครับมาตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่ต้นปี 2018 นะครับ ผมก็ได้เกริ่นนะเหตุปัจจัยพื้นฐานต่างๆ ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเอาไว้นะครับ และในช่วงปลายของปี 2019 นะครับ ผมก็ได้เตือนถึงโอกาสที่จะเกิดสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดของโลกนะครับ Global Great Depression นะครับ และเมื่อเข้าถึงปี 2020 นะครับ ก็มีการเกิดนะครับเหตุการณ์ ซึ่งเรียกว่าเป็นตัวจุดชนวนนะของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ทั่วโลกก็ว่าได้นะคือการระบาดของโรคนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นในช่วงนี้ต่อไปนะครับในช่วงปี 2023 ถึง 2025 เนี่ยนะครับก็ยังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของ Great Reset อยู่นะครับมันช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ก็ไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่สุขสบายนะใครที่คิดว่าสภาวะเศรษฐกิจฟื้นแล้วนะก็จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะนะครับเขาเรียกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนนะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเมื่อสภาวะนะการระบาดของโรคเริ่มซาลงไปนะสภาวะของเงินเฟ้อนะข้าวของแพงสูงขึ้นมาก็เกิดขึ้น สิ่งนี้ผมก็เตือนมาก่อนหน้านี้นะครับว่าเดี๋ยวจะเหมือนรถไฟเหาะตีลังกานะครับ เดี๋ยวเกิดสภาวะเศรษฐกิจฝืดนะครับเกิดจากการล็อกดาวน์นะธุรกิจต่างๆเนี่ยมีล้มละลายนะครับ ก็เกิดสภาวะเศรษฐกิจฝืด เดี๋ยวพอเปิดขึ้นมานะครับเป็นไปได้ มันจะเกิดเงินเฟ้อมา ข้าวของแพงนะครับแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเดี๋ยวพอเงินเฟ้อมาเดี๋ยวก็ถูกเหวี่ยงไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือเกิดสภาวะเศรษฐกิจฝืดอีกแล้วนะความสุ่มเสี่ยงของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็จะตามมานะมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเช่นนี้นะครับ นะถ้าลองย้อนดูนะคลิปเก่าๆผมบอกว่ามันเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เราจะเห็นสภาวะทั้ง เงินเฟ้อสูง ข้าวของแพงอยู่ เงินในกระเป๋าเราเนี่ยด้อยค่าลงนะครับนะนี่คือสภาวะของเงินเฟ้อนะถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกเนี่ย ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเริ่มรู้แล้วนะคำว่าเงินเฟ้อแปลว่าอะไรนะข้าวของแพงนะหรือพูดง่ายคือเงินเราที่เคยมีอยู่เนี่ย100 บาทซื้อของได้น้อยลงนะเพราะอะไรครับเพราะว่าข้าวของมันขึ้นราคานั่นเองนะค่าเงินมันด้อยค่าลงนี่คือสภาวะเงินเฟ้อนะครับที่ไม่ได้เกิดขึ้นนะเฉพาะในประเทศใดประเทศหนึ่งมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับซึ่งเรามองเห็นแล้วในสหรัฐอเมริกาก็เกิดขึ้นในยุโรปก็เกิดขึ้นมาถึงในเอเชียมาถึงในบ้านเราก็เกิดขึ้นนะสภาวะนี้ผมเรียกว่าสภาวะกบต้มนะซึ่งผมได้ทำคลิปนะครับอธิบายไปก่อนนั้นนี้ มากมายหลายคลิปทีเดียวนะคือสภาวะกบต้มนะครับท่ามกลาง มีสงครามเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับราคาพลังงานเชื้อเพลิงสูงขึ้นซึ่งเป็นต้นทุนของการผลิตสินค้าและบริการต่างๆนะทำให้สภาวะกบต้มนี่ยิ่งร้อนใหญ่เลยนะครับ ยิ่งถ้าเราไปดูนะครับสภาวะเงินเฟ้อนะซึ่งรวมเอาเรื่องอาหารพลังงานนะในก่อนหน้านี้นะครับโอ้โหบางประเทศนี่พุ่งสูงขึ้นไปถึงตัวเลข2หลักเลยนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกสภาวะกบต้มเป็นอย่างไรข้าวของแพงเงินในกระเป๋าด้อยค่าลงสิ่งแวดล้อมมันทำให้ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ก็ที่ผ่านมาในช่วง ปี 2022 2023 จนถึงขณะนี้นะครับ นี่คือสภาวะกบต้มที่ร้อนขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ผมจะเตือนต่อไปนับจากนี้นะช่วง 2023 ถึง 2025 เนี่ยช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ของ Great Reset นะครับมันยังไม่จบนะครับ นะระวังให้ดีนะอาจจะนับจากนี้ไปแหละเข้าถึงปีหน้า 2024 ถึง 2025 ต้องระวังให้ดีนะครับ นอกจากจะเป็นกบต้มแล้วเนี่ยระวังนะครับมันจะเป็นกบต้มที่อดอยากด้วยเพราะว่าสภาวะเงินเฟ้อที่สูง นะเมื่อผมติดตามดูนะ มันเริ่มฝังตัวเมื่อหากเอาเรื่องอาหารพลังงานออกไปซึ่งเราเรียกว่าเงินเฟ้อพื้นฐานไม่ใช่เงินเฟ้อทั่วไปนะครับ มันเริ่มฝังตัวครับมันไม่ใช่ลงมาง่ายๆนะมันจะอยู่แถวๆประมาณ 4-5% ที่เราเห็นนะครับในสหรัฐเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเงินเฟ้อนะพื้นฐานมันเริ่มอยู่แถว 4-5% แปลว่าเงินเฟ้อสูง แล้วอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลาง ก็สูงด้วยนะครับสภาวะแบบนี้นะมันจะไปกดดันสภาวะเศรษฐกิจ ธุรกิจต่างๆนะครับให้มีต้นทุนนะครับในการลงทุนสูงสุ่มเสี่ยงที่ธุรกิจจะไปไม่รอดนะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเงินเฟ้อในขณะนี้จะลดลงจากที่เคยสูงนะครับเมื่อปี 2022 ก็ตาม แต่ เมื่อพิจารณาตัวเลขจริงๆถึงเงินเฟ้อพื้นฐาน ที่หักเอาเรื่องอาหารและพลังงานออกไปปรากฏว่าเงินเฟ้อตัวนี้นะครับพื้นฐาน ค่อนข้างจะยังสูงอยู่แถวๆ 4-5% บ่งบอกว่าเงินเฟ้อเริ่มฝังตัวในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจต้นทุนทางเศรษฐกิจธุรกิจ ก็อยู่ระดับสูงนะครับจากดอกเบี้ยที่สูงนะครับดังนั้นเนี่ยเสี่ยงที่จะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยธุรกิจเจ๊งล้มละลายนะครับมันจะตามมาซึ่งคนตกงานว่างงานนะครับก็เรียกว่านอกจากจะเป็นกบต้มอยู่ในน้ำร้อนแล้วยังเป็นกบที่อดอยากด้วยนะถ้าท่านนึกภาพไม่ออกนะครับ สภาวะเนี้ยนะกำลังจะเข้ามาในช่วงประมาณ 2-3 ปีนี้นะครับ 2023 2024 2025 นะครับซึ่งเรารู้จักกันนะครับในชื่อของ stagflation คือสภาวะนะที่เรียกว่า เขาเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะสภาวะที่ข้าวของแพงเงินเฟ้อสูงอยู่เงินในกระเป๋าเราด้อยค่าแถม ไม่มีเงินจะใช้เนื่องจากว่าเศรษฐกิจ มันอาจจะติดลบหดตัวผู้คนรัดเข็มขัดนะธุรกิจไปต่อไม่ไหวล้มละลายปลดคนนะสภาวะ stagflation สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับกำลังจะมาในช่วง 2-3 ปีนี้ครับ 2023 ถึง 2025 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงเปลี่ยนผ่าน Great Reset เป็นเวลากบต้มนะครับไม่ใช่กบต้มธรรมดานะครับ กบต้มที่อดอยากด้วยนะคือไม่ได้กินด้วยนะครับแล้วแถมยังร้อนอีกด้วยนะครับสภาวะ stagflation กำลังคืบคลานเข้ามานะครับอาจจะเร็วสุดก็ประมาณในปี 2023 นี้นะครับช้าสุดผมคิดว่าน่าจะเป็นในช่วงปี 2024 นั่นเองนะครับก็ฝึกจำศีลเอาไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ